กบจูเนียร์ใครไม่ change Climate Change เปิดตัวอย่างคึกคักด้วยครูนักเรียนจากทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน ทางระบบออนไลน์ และเข้าร่วมกิจกรรม ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตเกือบ ห้าร้อย คน
มาจากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมค่ะ
จากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศธนบุรีค่ะ
โรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตครับ
มาจากโรงเรียนบางปะกอกวิทยาคมครับ
มาจากจอมสุรางค์อุปถัมภ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มาจากจังหวัดชุมพรค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการ
กบจูเนียร์ใครไม่ change Climate Change เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการคนบันดาลไฟปี สาม ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเป้าหมายให้เด็กๆนักเรียนระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่า เรียนรู้ เข้าใจ และตระหนัก เรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงาน สู่พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเพื่อลดผลกระทบจากสภาวะโลกรวน ซึ่งกำลังเป็นวิกฤตการณ์ที่กำลังส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของมนุษยชาติ ผ่านการประกวดคลิปวิดีโอ ไม่จำกัดรูปแบบความยาวไม่เกิน ห้า นาที
โฟร์ ดี วัน อี มีอยู่ ห้า ตัว D สี่ ตัว แล้วก็ E หนึ่ง ตัว อันแรกเป็น Digitalization เอาคอมพิวเตอร์มาทำให้ระบบมันฉลาดขึ้น อะไรที่เปลี่ยนจาก manual เป็นระบบที่เกี่ยวกับพลังงานก็ Digitalization อันที่สอง Decarbonization เรารู้อยู่แล้วโลกมันร้อนที่เราต้องลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน พลังงานก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตไฟฟ้า พอเราเปลี่ยนเป็นพลังงานทดแทนคาร์บอนมันลดลง decarbon ก็คือลดการใช้คาร์บอน ตัวที่สาม Decentralization เมื่อเมื่อกี้เราว่าระบบมันดีขึ้น มันอาจจะมีระบบที่เล็กลงฉลาดขึ้น พอมันฉลาดขึ้นมันก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวที่สี่ Deregulation เพราะเมื่อกี้ที่เราพูด สาม ดี ใช่ไหมล่ะ ระบบมันฉลาดขึ้น คนก็กำกับน้อยลง ทำแค่กติกา จะคุมยังไงเมื่อระบบมันฉลาดขึ้น E คือ electrification คือกระแสไฟฟ้า ลองไฟดับสักแป๊บหนึ่ง ร้อนเดือดร้อนละ แบตเตอรี่หมด อ้าว มีการเปลี่ยนเป็นใช้กระแสไฟฟ้า ไอ้ โฟร์ ดี วัน อี มันก็คือการเปลี่ยนให้มันสะอาดขึ้น ฉลาดขึ้น แล้วก็ปล่อยคาร์บอนน้อยลง
ใครไม่ change climate change นะครับ
Climate change ครับ
ในสามคำนี้อยากให้น้องโฟกัสคำแรกที่คำว่า change การผลิตสื่อเนี่ยมันต้องบอกเล่าถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และมันไม่ใช่บอกเล่าว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นอย่างเดียว มันต้องบอกเล่าแล้วทำให้คนดู
ค่ะ อืม
อยากเปลี่ยนแปลงไปด้วย อย่าลืมเสมอเลยเนาะเวลาวางพล็อตเวลาเริ่มทำงาน เวลาทำเสร็จแล้วย้อนกลับมาดูตกลงเรากำลัง เรากำลังบอกให้เปลี่ยนอะไรนะอ่าแล้วแล้วคนดูเนี่ยดูแล้วรู้สึกเขาอยากจะเปลี่ยนไหมอ่านี่คือคำแรกนะครับ
เวทีวันนี้ยังได้เรียนรู้แนวทางในการเล่าเรื่องและไอเดียเจ๋งๆ ในการทำคลิปวิดีโอ จากอินฟลูเอนเซอร์ตัวตึงสายสิ่งแวดล้อม พี่ก้องกรีนกรีน และได้รับแรงบันดาลใจในการเข้าร่วมประกวดจากรุ่นพี่กบจูเนียร์ที่เคยคว้ารางวัลกันมาแล้ว ก่อนจะแยกย้ายเข้าห้องเรียนในระบบฐานตั้งแต่ Pre-Production การหาข้อมูล การคิดสร้างสรรค์ การเล่าเรื่องไปจนถึงการเขียนบท วิชาถ่ายภาพ วิชาตัดต่อ การทำคอมพิวเตอร์กราฟิก และวิชาของคนเบื้องหน้าที่อยากจะเป็นพิธีกรและนักแสดง
เป็นกิจกรรมที่พวกเราให้ความสนใจมากค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกพิธีกรครีเอทีฟหรือว่าตัดต่อ ซี จี อย่างเงี้ยครับผม
เป็นกิจกรรมที่แบบดีมากๆเลยค่ะ ส่งเสริมแบบพวกเราให้เรามาเนี่ย
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยไปประกวดมาเลยครับ
ได้การเรียนรู้ด้านไหวพริบ แล้วก็การมีบุคลิกที่ดี การวางตัวในสถานที่ต่างๆครับ
ห้องตัดต่อ ซี จี ครับโอ้ได้ความรู้แน่นเลยครับผม เช่นการ jump cut cutaway แล้วก็ insert cut ครับ
ไปในส่วน Creative นะคะ หนูได้ประสบการณ์การคิดเป็นแบบแผนขั้นตอนไปใช้ในการทำงานนี้ได้ค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ โฟร์ ดี กับ วัน อี ค่ะ
ตอนแรกคือผมไม่ได้รู้เรื่องพลังงานครับ ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันใกล้ตัวครับ ก็รู้จักวันนี้รู้จัก biomass ไบโอแก๊สครับ แล้วก็รู้ว่าการที่เราเอาของเสียมาหมักกันแล้วมาได้เป็นแก๊สมีเทน ครับ
เรื่องพลังงานสะอาดจริงๆหนูมันมีอีกหลายอย่างที่หนูยังไม่รู้ค่ะ แล้วก็มาวันนี้หนูก็ได้แนวคิดใหม่ๆหลายอย่างเลยค่ะ
อยากให้ทุกคนช่วย ใช้พลังงานสะอาดค่ะ เพื่อให้โลกอายุยืนยาวค่ะ
ส่งแน่นอนค่ะ รอติดตามได้เลยค่ะ ก็วันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่าง ก็เดี๋ยวจะกลับไปปรึกษาทีมกัน แล้วก็ เดี๋ยวจะได้ชมผลงานของพวกเราแน่นอนค่ะ
น้อง ๆ ทุกคนที่เข้าร่วมอบรมจะได้รับประกาศนียบัตร และสิทธิ์ในการส่งผลงานเข้าประกวดในกิจกรรมกบจูเนียร์ใครไม่ change Climate Change ติดตามรายละเอียดกิจกรรมกบจูเนียร์ได้ที่